สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ ปั่นหมึกแอฟริกากันนะคะ ตัวนี้เป็นหมึกแอฟที่เพิ่งแกะออกจากก้อนค่ะ มันยังไม่เด้งนะคะ แต่ความสดนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เวลาปั่นตัวนี้เราใช้ปั่นเครื่องค่ะ ถ้าของที่สดมากเราสามารถปั่นเครื่องได้เลยนะคะ จะใช้เกลือสมุทรนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เวลาปั่นก็จะเลือกปั่นให้ไปทางเดียวกันค่ะ แล้วก็เวลาปั่นก็จะไม่เยอะนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ นาที คือจริงๆเราต้องดูว่าของที่เราได้มาสดมากไหม แล้วก็ควรปั่นเครื่องไหม ถ้าได้มาไม่ค่อยสดปั่นมือจะดีกว่าค่ะ แต่ถ้าสดก็ปั่นเครื่องแล้วก็ค่อยๆดูค่ะว่าเว เวลาปั่นแล้วเนี่ย มันเด้งหรือยัง เพราะว่า ตัวที่ร้านเองเคยปั่นนานแล้วหมึกหดค่ะ คือเราก็ต้องค่อยๆดูเนาะ พอถ้าหนวดเด้งตัวเริ่มโอเคที่ร้านก็ปิดพอได้เลยค่ะ เราค่อยๆเช็คดูนะคะ ค่อยๆหยิบขึ้นมาดูว่าโอเคตอนนี้เราพอใจแล้ว ถ้าพอใจแล้วเราก็สามารถหยุดได้เลยค่ะ ถ้าเราได้หมึกที่สดมันจะเด้งแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วที่ร้านก็จะเอาไปแช่สารส้มประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ เป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะ ก็เอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ อันนี้เป็นหมึกแอฟริกาค่ะ